สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มีเมนู ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะ ปลาทับทิมตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เราก็นำไปล้างขอดเกล็ดออกทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่ถาดแบบนี้นะคะ เราจะนำไปนึ่งกัน ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะ ก็จะมีพริก มีมะนาว แล้วก็จะมีกระเทียมอีกอย่างหนึ่งนะคะใส่ถาดเลยจ้า เราก็เอาปลานิลปลาทับทิมไปนึ่งก่อนนะคะ เราก็ใช้ซึ้งซึ้งแบบนี้นะคะ นี่นะคะนำไปนึ่งเลยจ้า นี่นะคะ เราก็นึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะจ๊ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มไว้รอเลยจ้า นี่นะคะ ก็จะมีพริก มีกระเทียม ตำพริกกระเทียมให้แหลกเลยนะจ๊ะ น้ำจิ้มวันนี้นะคะ จะมีพริกสีแดงอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีพริกสีเขียวเลย ก็จะสีสันสดใสแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตำให้แหลกเลยจ้า นี่นะคะ ตำแหลกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกัน ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ รสชาตินะคะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเลยนะคะก็จะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปเลย ช่วงนี้นะคะ มะนาวแพงมากเลย ซื้อมานะคะ สี่ลูกยี่สิบบาทนะคะ แพงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็บีบใส่ลงไปเลยจ้า สมพรใช้สามลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เปรี้ยวเราค่อยเติมใหม่นะคะ น้ำจิ้มนี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด สีแดงอย่างเดียวเลยจ้า เติมน้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเติมน้ำอุ่นลงไปนิดนึง นี่จ้า ชิมรสนะคะ ชอบรสแบบไหน ชอบเปรี้ยว ชอบหวาน สมพรก็จะชอบแบบเปรี้ยวๆ หวานๆนิดนึง นี่จ้า ได้น้ำจิ้มมาแล้วเราไปดูปลาซิสุกยัง นี่จ้า ปลาสุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมเลย ปลาทับทิมนึ่งนะคะ น้ำจิ้มที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะนำมาราดบนตัวปลาแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือเราจะยกออกจากซึ้งมาราดข้างนอกก็ได้นะคะ นี่น่ากินมากๆเลยจ้า น้ำจิ้มของเรา น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่จ้า จะนึ่งต่ออีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ นี่จ้าเราก็จะโรยผักชี ลงไปเลยนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะ เพื่อนๆนึ่งแบบนี้ไหมคะ สีสันน่าทานน่ากินมากๆเลยนี่จ้า ปลาทับทิมนึ่งมะนาวเมนูแซ่บๆนะคะเมนูไม่อ้วนด้วยนะคะปลานึ่ง นะคะนี่จ้าน้ำจิ้ม สีสวย น่ากินมากๆเลย น่ากินไหมคะเพื่อนๆก็ชวนเพื่อนๆมากินปลาทับทิมนึ่งมะนาวด้วยกันนะคะส่วนคลิปหน้านะคะสมพรจะมี เมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ นี่จ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ